โดนหละลๆที่ทอดเรื่องรวมเขาแล้วใช้ไทยอาหุกหลานกันใส่บันลายปุกะโมคุณนะอีพอคุณนะคุนเลยน่งตุ้มบูมยู่ไฟฟ้าไม่เคยมีแบบใส่ละชุ่มนั่นเกๆดไหมไาฟ้าเีิดมีังหน่อยอันน้ซึมน่งซึมนั่งนั่งทั้งหลังได้รถใส่าไหมอันยิ้มหวานเนี่ย It's a real famous uh, diner up here. it's called Victory Diner. It's been here for a long time. The city kind of grew around it. สิบภายูจอดเกียรอน็มีเศรายูจอดเกียร์ี๋ยก็จะใกล้จีฮอนเราไปลงแรบมนกนอีกจสักสองสามสิบนาทีไปสิฮอนไงเดี๋ยวสามสินตาทีก็บจีฮอนลงแรมบะนะสิบักอยูหันก่อนในเล่นนมุนีน้วันเนนามีโอก็จะมีแห้งเราไได้รีบเรงก็ตัวนี่ขับรถเก่งแท้ว่ะแค่เดไปไปช่วย

Oh, that's the Olympic, right? You see yeah, Olympic? they had the Olympics here in, like, 96, I think. There it is. See it? Huh? What did you ask? I said, do you see it? What do you see? I see many the grill I told you. Where it, oh the restaurant? Yeah. It's like this is the university here. Uh-huh. Georgia Tech. And yeah, that's the don't. that was there before the expressway was here. Oh, it's still the there must be a beach then. Oh yeah. yeah. the, the worst. So. ผัดตะเกียนโอ้อยากกลับไปยังเมืองไทยแล้วว่านั่นเพิ่งไปไม่นีอยากกลับไม่ยังเมืองไทยอยากกลับอะไรอย,า round, ย่างเงี yeah, <West> ้ยมีคนว่าเคยไปยูดีมีมานไปบ้านม่อยากรวยมีคนหาเงินเราให้เป็นนั่งงานไปอยู่ไปกินเมืองไทย ไปใย้โรงแรมมีเงินจะได้ไปอยู่โรงแรมก็ได้มีเพราะต้องอยู่นักกิจสมัย้อะไรก็ได้ว่ามมนหลุดโรงแรมอยูพัทยาแยบี้ย่อยเสร็จก็โรงแรมก็เสียเงินดูว่าเ็นก็แพงนั่นแหละก็คือละเจ็ดพันอ้ยห้าพันเจ็ดพัน หลานคนเลบอกว่าถ้าจะมาดมะซาโรงแรมจะเาเป็นเดือนรูดถ้าสิไปอยู่โรงแรมเป็นคอนโดบังหลูหนึงแช่สองหมื่นหเดือนนึงอัดพัทยาน่ะเดือนนึงเดือนนึงสองหมาจะจัมายังไงก็ได้ะ่ามาเป็นเมื่อมันแพงเมือเอา้าาเดือนเดียวกัได้กี่าาเดือนเดียวกัน นี่ประมาณน่ะเขาไว้ไอ้ก้นเซาไอ้พวกน้ําเอาเขียวเซาเซาเสร็จกลับตาลายอีบ่นขากกันบ่นเอาอ่ะพวกคิดเอาบอกกันคิดรถแล้วอย่าไปจําเป็นเกี่ยวฆาตยาว่าไปเซาก่อนเด้อ